สวัสดีครับ แมนยูนะจ๊ะ ขอนำเสนอ เอาละครับ วันนี้วงการฟุตบอลไทยเอเชียมีข่าวใหญ่ครบทุกมุมเลยครับ กระหึ่มเอเชีย AFC เอาจริง เดินหน้าแนวคิดเนชั่นลีกบอลเอเชียกำลังจะเปลี่ยนเกม ข่าวดีแฟนมานิมังกรจูเสกไม่ย้ายไปไหน จะอยู่ระยองยาวจนจบฤดูกาล ตลาดนักเตะขยับสกอตอัลลาไดอำลาราชบุรียกไปวิสาขา FC ลีกกัมพูชา และปิดท้ายด้วยบิ๊กป๋อมส่งมิเกลกลับสเปน หลังอำลากุนซือฟุตซอลทีมชาติไทย ทั้งหมดนี้ครับ เดี๋ยวไล่เรียงให้ฟังทีละประเด็นกันครับ เริ่มต้นที่ข่าวแรกกันเลย กระหึ่มเอเชีย AFC เอาจริงครับเนชั่นลีกมาแน่บอลเอเชียกำลังเปลี่ยนเกม แฟนบอลเอเชียครับข่าวนี้ไม่ใช่แค่ทัวร์นาเมนต์ใหม่ แต่มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนโครงสร้างฟุตบอลทีมชาติทั้งทวีป และทีมชาติไทยหนีไม่พ้นต้องเจอเต็มๆครับ เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ Asian Football Confederation หรือว่า AFC ครับ รายงานชัดเจนว่ากำลังเดินหน้าแนวคิดจัดการแข่งขัน AFC Nation League เป้าหมายคือเพิ่มโอกาสพัฒนาให้ทีมชาติ 47 ประเทศสมาชิก สร้างการแข่งขันทีมชาติที่มีโครงสร้างชัดเจน ใช้ช่วง FIFA International Match Window ให้คุ้มค่า ลดเกมหมุนเครื่องที่มีคุณภาพ โดยวินเซอร์จอห์นส์นะครับ เลขาธิการ AFC ระบุว่า AFC Nation League คือก้าวสำคัญในการยกระดับฟุตบอลทีมชาติเอเชีย ด้วยปฏิทินที่เสถียรขึ้น และแรงจูงใจทางกีฬาที่ชัดเจน นอกจากนี้ครับ AFC ยังยอมรับตรงๆว่าพาร์ทเนอร์เชิงพาณิชย์สนใจสูงมาก เพราะรูปแบบ Nation League ขายได้ดูง่ายและมีความหมาย ถ้า AFC Nation League เกิดขึ้นจริงนะครับ ผลกระทบจะแตกต่างอย่างชัดเจน ข้อดี โดยเฉพาะชาติเล็กและกลาง มีเกมคุณภาพมากขึ้น ไม่ต้องอุ่นเครื่องมั่ว ได้แข่งกับทีมระดับใกล้เคียง พัฒนาอันดับ FIFA Ranking ได้จริง สำหรับทีมอย่าง Thailand Nation Football Team นะครับ นี่คือเวทีที่หนีไม่ได้ แต่เลี่ยงไม่ได้เช่นกัน ข้อกังวลนะครับฝั่งชาติใหญ่ คำถามคือ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ชาติอาหรับตัวท็อป จะเอาด้วยแค่ไหน เพราะที่ผ่านมาพวกเขานิยมเตะกับยุโรปหรืออเมริกาใต้ เพื่อยกระดับเกมให้สูงขึ้นที่สุด ถ้าเนชั่นลีกนะครับบังคับแข่งในทวีป นี่คือจุดที่ AFC ต้องออกแบบให้win-win คาดการณ์นะครับ รูปแบบอาจจะถอนแบบยูฟาแบ่งลีกเลื่อนชั้น ตกชั้น ใช้แทนเกมหมุนเครื่องเกือบทั้งหมด ผูกกับแรงจูงใจเช่น โควต้าเอเชียนคัพหรือแต้มจัดอันดับ ถ้าทำได้จริงนะครับ ฟุตบอลทีมชาติเอเชียจะเข้มข้นขึ้นทุกฟีฟ่าเดย์ไม่มีคำว่าเตะไปงั้นๆอีกต่อไป และแฟนบอลล่ะครับ คิดว่า AFC Nation League จะยกระดับบอลเอเชียได้จริงไหม ชาติใหญ่ควรเสียสละโปรแกรมนอกทวีปหรือเปล่า และทีมชาติไทยพร้อมแค่ไหนกับเกมที่ไม่มีคำว่าอุ่นเครื่อง คอมเมนต์มาคุยกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับจบทุกกระแสจูดเบลลิงเสกไม่ย้ายไปไหนอยู่ระยองยาวถึงจบซีซั่นแฟนบอลไทยครับข่าวลือก่อนหน้านี้ทำเอาหลายคนคิดไกลหมดสัญญาเตรียมย้ายมีทีมทาบวันนี้บอกคำเดียวว่าคือจบครับมีรายงานยืนยันชัดว่าเสกสรรราตรีครับกองกลางทีมชาติไทย U23 จะยังค้าแข้งกับระยอง FC ต่อไปนะครับจนจบถึงฤดูกาล 2025 อย่างแน่นอนแม้ก่อนหน้านี้นะครับจะมีข่าวว่าสัญญากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจะหมดปลายปี 2025 และระยองเองก็อยากจะคุยอนาคตระยะยาวแต่ล่าสุดนะครับสัญญายืมตัวระบุชัดจบฤดูกาลนี้ไม่มีเงื่อนไขเปลี่ยนใจหรือแก้สัญญาผลงานฤดูกาล 2025 นะครับไทยลีก 1 12 นัด 4 ประตู FA ครับ 1 นัด 2 ประตูฟอร์มแบบนี้ไม่แปลกที่มีข่าวลือแต่ความจริงคือยังอยู่ที่เดิมครับสำหรับจูดเบลลิงเสกนะครับในวัย 22 ปีการเล่นต่อเนื่องกับระยองคือสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้ได้ลงอย่างสม่ำเสมอมีบทบาทชัดเจนในทีมแบกเกมกลางได้จริงเหมาะกับการพัฒนาฟอร์มต่อเนื่องในระดับทีหนึ่งครับดีกว่าย้ายกลางซีซั่นแล้วต้องไปเริ่มใหม่โดยเฉพาะในช่วงที่กำลังอยู่ในสายตาทีมชาติคาดการณ์นะครับฤดูกาลนี้จูเสกจะโฟกัสเต็มที่กับระยองถ้าฟอร์มยังมาแบบนี้นะครับโอกาสทีมชาติชุดใหญ่ก็ไม่ไกลเรื่องอนาคตหลังจบซีซั่นค่อยว่ากันอีกทีครับตอนนี้ยังต้องลุ้นไม่ต้องคิดมากและแฟนบอลแหละครับคิดว่าเสกสรรควรอยู่กับระยองต่อยาวๆหรือกลับไปพิสูจน์ตัวเองกลับบุรีรัมย์ฟอร์มแบบนี้พอจะดันขึ้นทีมชาติชุดใหญ่ได้ไหมระยองควรพยายามซื้อขาดหรือเปล่าคอมเมนต์มาคุยกันครับ บิ๊กป๋อมส่งมิเกลกลับสเปนหลังอำลากุนซือฟุตซอลทีมชาติไทยบิ๊กป๋อมนะครับเดินทางมาส่งมิเกลกลับสเปนขอบคุณตลอดระยะเวลาที่กลับมาคุมทีมฟุตซอลไทยช่วง 2 ปีพาทีมไปฟุตซอลโลกได้อีกสมัยบิ๊กป๋อมอดิศักดิ์เบญจสิริวัลนะครับอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยฝ่ายฟุตซอลและฟุตบอลชายหาดเดินทางไปส่งมิเกลโรดิโกนะครับอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตซอลทีมชาติไทยในช่วงเช้ามืดวันอาทิตย์ที่ 21 ธันวาคม ณ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก่อนออกเดินทางกลับประเทศสเปนครับสำหรับโรดิโกนะครับประกาศอำลาตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตซอลชายทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการหลังจบการแข่งขันฟุตซอลชายในมหกรรมซีเกมครั้งที่ 33 นัดสุดท้ายโดยระบุว่าเกมดังกล่าวคือเกมการทำหน้าที่นัดสุดท้ายของตัวเองในฐานะโค้ชฟุตซอลอาชีพพร้อมยืนยันจะไม่รับงานคุมทีมระดับอาชีพอีกต่อไปไม่ว่าจะเป็นสโมสรหรือว่าทีมชาติโดยบิ๊กป๋อมครับกล่าวขอบคุณการทำงานของกุนซือชาวสเปนตลอดช่วง 2 ปีที่ผ่านมาพร้อมย้ำว่าการกลับมารับงานครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ทีมชาติไทยต้องการผู้ฝึกสอนระดับโลกอย่างเร่งด่วนในนามของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยขอขอบคุณมิเกลโรดิโก อย่างสุดซึ้งที่กลับมาทำหน้าที่อีกครั้งเมื่อ 2 ปีที่แล้ว ทั้งที่ก่อนหน้านี้ประกาศ retire ไปแล้ว ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ทีมชาติไทยต้องการผู้ฝึกสอนระดับโลกเข้ามาช่วยงานอย่างเร่งด่วน และเขาได้เสียสละเรื่องส่วนตัว รวมถึงครอบครัวที่สเปน เพื่อกลับมาช่วยทีมชาติไทย เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกขอบคุณเขามาก อีกทั้งยังสามารถสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม พาทีมชาติไทยคว้าตั๋วฟุตซอลโลกสมัยที่ 7 และเป็นรองแชมป์เอเชียเมื่อปีที่ผ่านมา ตอนนี้ถึงเวลาที่เขาต้องกลับไปอยู่บ้านเกิดกับครอบครัวแล้ว ขอบคุณที่ทำหน้าที่อย่างสมเกียรติตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมาสำหรับผลงานสำคัญของมิเกลโรดริโกนะครับในการกลับมาคุมทีมฟุตซอลไทย คือการเตรียมทีมสู้ศึก AFC ฟุตซอลเอเชียนคัพ 2024 นะครับจัดในประเทศไทย ก่อนพาทีมผ่านเข้าไปเล่นฟุตซอลโลกสมัยที่ 7 พร้อมทำผลงานคว้ารองแชมป์เอเชีย 2024 และยังพาทีมผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ในฟุตซอลโลก 2024 ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ครับ เรามาปิดท้ายกันที่ลาไทยไปกัมพูชา สกอตอาราไดส์นะครับอำลาราชบุรีโยกซบวิสาขาในลีกกัมพูชา แข้งชาวสกอตแลนด์นะครับเปิดตัวร่วมกับวิสาขา FC ทีมในกัมพูชาพรีเมียร์ลีกช่วงเลก 2 ของฤดูกาล 2025 ครับ หลังแยกทางกับราชันมังกร สกอตอาราไดส์กองหลังในวัย 27 ปีนะครับอำลาราชบุรี FC ทีมในศึก BYD ซีเรออนซิกลีก 1เป็นที่เรียบร้อย โดยสกอตอัลลาไดนะครับย้ายมาร่วมทีมราชบุรี FC เดือนกันยายนที่ผ่านมา เพื่อลงเล่นในศึก AFC Champions League 2 พร้อมลงสนามช่วยทีมไป 4 นัด ยิง 1 ประตูทำ 1 แอสซิสต์สำหรับสกอตอัลลาไดนะครับ ล่าสุดเปิดตัวสมาชิกใหม่ของวิสาขา FC ทีมในกัมพูชาพรีเมียร์ลีกเรียบร้อยแล้วครับ แฟนๆคิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับเชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ